ไปกับฉันและเธอกับ Wonderful Thailand
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
ว้าว
สวยไหม
สวยสุดยอด
วิวสวยไหม
ยอดสุดยอด
สุดยอดก็สุดยอดจริงๆอะสุดยอดเขาเลยเนี่ยที่เราเดินขึ้นมาเนี่ย
นอกจาก adventure นะฮะพี่จอร์จครับเดี๋ยวผมจะพาพี่จอร์จเนี่ยมาพบกับอีกหนึ่งสิ่งถือว่าเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสิบนะ
ครับ อืม
สิ่งที่แบบควรจะมาที่ประเทศไทยครับ
Fantastic เนอะ
ใช่ fantastic มาก
Fantastic wonderful เลยล่ะ
ใช่และที่สำคัญที่นี่เนี่ยนะฮะหลายๆคนรู้จักนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยยังไม่เคยมาเพราะอยู่สูงมากที่นี่คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนั่นเอง
อืม ใช่
สวยมากว้าว
สวยมากนะ wonderful ไหม
สวยมากๆเลย wonderful มากๆเลยครับ
เออจากที่ได้เห็นนะวิจิตรตระการตางดงามแล้วก็
ถูกต้อง
ยิ่งพอมันโดนกับแสงแสงแดดนะเนาะมันยิ่งทำให้ดูแบบวิบวับระยิบระยับน่ามองมาก
อืม เท่าที่รู้มาเบื้องต้นเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยนะฮะด้วยความ
อืม
wonderful ของเขาคือเขาจะใช้เนี่ยอุปกรณ์หรือว่าวัสดุในการสร้างนี่คือเบญจรงค์พี่จอร์จรู้จักเบญจรงค์ไหมฮะ
อืม
เคยได้ยินมาก่อน
เบญจรงค์คือมันเป็นเหมือน
มันเป็นพวกถ้วยใช่ไหมครับ
ถ้วยชามสังคโลก
ใช่เป็นช่วยถ้วยชามสังคโลก
รู้แล้วว่าทำไมที่นี่ถึงชื่อว่าวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
เพราะว่า
เพราะว่าดูสิมันโอบล้อมไปด้วยหน้าผาแล้วก็มีความแก้วแหวนเงินทองที่มาประดับประดาเลยชื่อว่าแต่เดานะ
อื ม เออนี่เข้าท่าเข้าท่า
เดานะ
วันนี้เนี่ยนัดหลวงพี่ไว้ท่านหนึ่งนะ
งงครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวมาให้ความรู้กับพวกเราอยู่ด้านในละเดี๋ยวเราเข้าไปหากัน
ไปไหม
เอาล่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้อย่างที่บอกนะฮะจอร์จแล้วก็น้องเฟิร์นแล้วก็คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะมารู้ที่มาที่ไปนะครับเกี่ยวกับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้
ใช่หนูสงสัยมากชื่อเนี่ยมาจากว่า ทุกอย่างเป็นแก้วแล้วก็มีหน้าผาเต็มไปหมดเลยถูกไหมคะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยนะชาวหมู่บ้านทางแดนซึ่งซึ่งอยู่ข้างล่างนะเห็นเหมือนมีลูกแก้ว
อืม
นะสีขาวๆนะช่วงช่วงวันพระและวันโกนจะเห็นบ่อยลอยเข้ามา
อืม อืม โอ้
รับ
อืม
ไปอยู่หลังผาก็เลยเรียกพื้นที่แห่งนี้ว่าผาซ่อนแก้ว
อ๋
อืม
ครับก็ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเสด็จมา
อ
วันพระวันโกนยังเห็นอยู่นะ
ครับผม
อืม
นะครับยัง
ก็ยัง
ปัจจุบันนี้
เห็นอยู่
มีบ้าง
ก็ยังเห็นอยู่จากที่ไกลๆ
ลอยอยู่
และที่นี่ที่วัดแห่งนี้เนี่ยสร้างมากี่ปีแล้วครับผมเจ็ด
สิบปีแล้ว
สิบปีแล้ว
สิบปีพอดีพอดี
ครับผม
แล้วทำไมถึงต้องใช้เป็นจรงไว้สร้างวัด
ถ้วยชามเบญจรงค์ที่เห็นก็จะเป็นจากญาติโยมที่มีจิตศรัทธา
ครับผม
ครับถวายมาแล้วก็
อ๋อ
หลวงพ่ออำนาจเนี่ยท่านเป็นจิตรกรเก่ามา
ค่ะ
ท่านก็เลยใช้หัวสมองคิดร่วมกับพระครูประหลัดบารมีเนี่ยนะ
อืม ครับผม
ช่วยกันออกแบบ แล้วก็จนมาเป็นอย่างนี้ในวัดนะไฮไลท์จะมีอยู่สองที่ก็คือเจดีย์แห่งนี้นะครับเจดีย์ศิริราชธรรมนรมิต
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์วิหารที่กำลังสร้างอยู่
อืม
อืม
ครับก็เดี๋ยว ก่อนที่จะไปที่วิหารเดี๋ยวเราไปกราบพระบรมสารีริกธาตุก่อน
อ่า
ครับแล้วเดี๋ยวจะนำไปดูแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับพระมหาวิหาร
ได้เลย โอ้โหได้เลยครับ
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์
นี่คือที่แรกที่หลวงพี่บอกถือว่าเป็นไฮไลท์
เจดีย์ศิริราชธรรมนรมิตนะครับผมด้วยรูปแบบแล้วเนี่ยนะอ่าเป็นรูปแบบของทรงดอกบัว
ครับผม ครับผม
อืม
นะครับผมซ้อนกันใช่จากข้างบนนะอ่าทีนี้เนี่ยท่านเจ้าอาวาส
ซึ่งเราจะเห็นได้เลย ครับผม
เห็นในฝันท่านก็มาเล่าให้ฟัง
อืม
ให้หลวงพ่ออำนาจฟัง
ครับ
รบกวนสเก็ตมาให้หน่อยช่วยกัน
ครับ
สร้าง
อืม
สานฝันให้เป็นจริงว่าอย่างง่ายๆครับผม
ครับผม
แต่ก็สวยงามวิจิตรการตาท่านท่านได้บอกไหมคะว่าเหมือนในนิมิตไหม
แล้วก็ ใช่ เหมือนครับเหมือน
เหมือนเลย
เหมือนเลยเหมือนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อืมการสร้างมีนัยยะทางธรรมะอะไรยังไงบ้าง
อืม
โอ้โหทุกอย่างเลยครับ
ครับผม
ทุกอย่างที่เห็นนะจริงๆมีธรรมะซ่อนอยู่
ครับ
อืม
เอาง่ายๆนะเสาข้างหน้านี้เลย
ค่ะ
ที่เห็น
ครับ
สี่ต้นนะครับถ้าเกิดดูดีๆเนี่ย
ครับผม
จะมีสี่สีนะ
อ่า
สื่อให้เห็นถึงธาตุทั้งสี่
ดินน้ำลมไฟเนี่ยเหรอครับ
ถูกต้องครับ
ครับผมทำไมถึงต้องมาเป็นเสาทั้งสี่ฮะ
ทอง ครับอ่ะถ้าเกิดขาดเสาไปต้นหนึ่งมันจะตั้งอยู่ได้ไหม
อ๋อไม่ได้ฮะ
เออ
แล้วท่านขอขอถามนิดนึงนะครับเราสังเกตว่าในตึกมันมันจะมีแบบอ่ารูปกลมๆเยอะแยะมันมีความหมายไหมครับ
อืม
มีความหมายมีครับรูปกลมๆเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ โดยรอบนะศิลปะจะเป็นรูปของจักรวาลสอนให้เห็นถึงสังสารวัฏที่เราเกิดมาคือเวียนว่ายตายเกิดชั้นสองเนี่ยจะเป็นลานฟังธรรม
อืม เป็นเวียนว่ายตายเกิด
ครับผม
อ่าจะมีรูปดอกบัวอยู่แสดงถึงบุญกิริยาวัตถุสิบ
ครับผมเราไปดูดีกว่าไหม
ใช่ ได้ เจดีย์ที่ขึ้นไปได้มีทั้งหมดหกชั้นครับ
อ๋อตัวนี้มีหกชั้น
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
หนูขอถามเลยทำไมถึงมีพระพุทธรูปที่ซ้อนกันเรียงนั่ง ทับ
อ่าเป็นคำถามที่ดีมากพระวิหารมหาวิหารนี่นะครับชื่อว่าพระมหาวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมีความเชื่อกันว่าตามพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ในภัทรกัปนี้หรือจักรวาลเกิดดับรอบเนี้ย
ครับ
มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ห้าพระองค์ด้วยกัน
ห้าพระองค์ครับ
ครับผมอ่าทีนี้พระศรีอานเนี่ยท่านยังไม่ลงมาตรัสรู้
ค่ะ
ครับ
นะท่านยังเป็นเทวดาอยู่ก็เลยทรงชฎาไว้ไล่เรียงกันให้เห็น
ครับ ครับผมพอถึงยุคสมัยหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นองค์ของพระศรีอานนะครับ
ครับผมแค่นั้นเอง
อืม
ครับผม
จุติลงมาเพื่อจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าต่อไป
ใช่เป็นพระพุทธเจ้า
เป็นตอนนี้กำลังอยู่ในเอ่อ
ก่อสร้างอยู่
บูรณะปฏิสังขรณ์อยู่
ครับ
ครับผม
ก็จริงๆแล้ววัดนี้นะเน้นเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับก็ถ้าเกิดผู้ใดมีโอกาสได้มาที่นี่จะสอนถึง
ครับ
สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้
หลักความเป็นจริง
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
จะมี หลักๆเลยสามหลักสูตรครับหลักสูตรแรกคืออยู่กับรู้ไปใช้เวลาสี่วันสามคืนครับจะสอนเรื่อง
ครับ
อืม
สติ
อืม
คือเครื่องมือในการปฏิบัติธรรม
ครับผม
อืม
นะครับหลักสูตรที่สองก็คือติววิชาพระโสดาบันครับใช่
หลักสูตรสุดท้าย
ตัดภพตัดชาติครับตัดภพตัดชาตินี่เก้าวัน
ครับผม อืม
เก้าวันแปดคืน
อืม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะตัดภพตัดชาติ
ตัดภพตัดชาติก็คือมาเรียนรู้ว่าเกิดทำไมต้องเกิด
ครับ
แล้วทำยังไงให้ไม่เกิด
หืม
ครับผม
ทำไงให้ไม่เกิด
ทำยังไงให้ไม่เกิดก็คือถึงนิพพาน
อ
หลุดพ้นจาก
หรือตรัสรู้
ืม
กงกรรมกงเกวียนนั่นเอง
ใช่